โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ คิดดี พูดดี ทำดี สุขใจเปี่ยมล้นเมื่อระลึกถึงบุญ สร้างบุญสร้างบารมี เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำ
รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต คุณเลิฟสวัสดีค่ะอาจารย์และทีมงานค่ะ คุณเอมมี่วิสตาฝึกปฏิบัติย้อนหลังค่ะแต่ยังมีหลุดอยู่ตลอดเลยค่ะฝึก ใครที่สติไม่ดี นะสติยังจับไม่ดีนับนิ้วแล้วหลุดจิตส่งออก เสริมเสริมอินทรีย์ให้แก่กล้าไปฝึก ออกกำลังกายแบบหนักๆด้วย การออกกำลังกายแบบหนักนะอาจารย์ใช้แบบหนักนะถ้าเดินชิวๆมันก็เพลินนู่นนี่นั่นต้องฝึกแบบหนักวิ่งแบบวิ่งปุบปับปุบปับวิ่งบนเครื่องวิ่งตีแบดโหดเตะฟุตบอล จิตจะมีกำลังมากนะจิตจะเด็ดขาดจิตจะเด็ดเดี่ยวนะในการออกกำลังแบบหนักๆนะครับเป็นการฝึกกำลังจิตไปในตัวและต้องมีสตินะการวิ่งก็ต้องมีสติ อย่างเงี้ยนะตาดูไม่ใช่วิ่งตกท่อหรือตีแบตเนี่ยจิตมันจะจับกับลูกแบตจับตลอดเวลานะอันนี้เป็นเทคนิคหมดเลยนะสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดเนี่ยจิตจะจับลูกแบตจิตมองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหวดเข้าไปอย่างรุนแรงพอเห็นลูกมาจังหวะนี้ต้องอัดแรงเข้าไป มันจะเกิดกำลังจิตมันจะเกิดความเด็ดเดี่ยวเกิดสมาธินะเคยเห็นไหมนักกีฬานี่เขาจะฝึกซ้อมกันเขาจะนิ่งมากไม่ฟังเสียงอะไรอะไรเงี้ยนะโดยเฉพาะนักกีฬายิงปืนนี่ก็เด็ดเดี่ยวอะไรเงี้ยนะ เออนะ ต้องฝึกนะครับฝึก ฝึกออกกำลังกายคู่ขนานใครที่สติไม่ค่อยดีนะใครที่ยังฝึกแล้วรู้สึกว่าจิตยังส่งออกบ่อยๆสติไม่ ไม่คงตัวอย่างเงี้ยนะไปออกกำลังกายแบบหนักๆนะเชื่ออาจารย์ นะอย่างที่อาจารย์อธิบายว่าอาจารย์เข้าใจดวงจิต เข้าใจสภาวะจิตเข้าใจสภาวะอรูป ที่มันเหลือแต่ดวงจิต จึงรู้ว่าโอ้ ไอความสำคัญมันอยู่ตรงไหน ทำยังไง นะแล้วถ้าเราทำได้ปั๊บมันจะเร็วมากเลยนะ พี่ตุ๊กบอกขอฝึกยกนิ้วให้ชำนาญก่อนค่ะอาจารย์รู้ตัวทั่วพร้อมยังจับความรู้สึกไม่ได้เลยค่ะเอา ต้องทำให้ได้นะเพราะว่าวันนี้ ต้องอาศัยความรู้ตัวทั่วพร้อมเดี๋ยววันนี้จะสอน เข้า ปฐมฌานฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ในวันนี้เลย นะหนึ่ง สอง สาม สี่เลยในวันนี้นะแล้วมันจะต้อง ใช้การรู้ตัวทั่วพร้อมไปด้วยนะ แล้วก็จับอารมณ์นะ พี่ไอแซคบอกสงสัยคนในที่เล่นฤทธิ์มาก่อนเออน่าจะมีหลายคนนะ พี่ลันสิตาโอ้ไม่ได้คุยกันนานเลยสวัสดีค่ะอาจารย์คุณหน่อยและทีมงานอ่ะพี่ลันสิตาก็ฝึกย้อนหลังนะฝึกตามไม่ได้สนทนาในไลฟ์กันนานนะอาจจะติดภารกิจนะ เออ อ้าว ถึงเรื่องไหนแล้วเนี่ย พูดการามสูตรไปแล้ว นะ อาจารย์ก็สอบอารมณ์ไปด้วยนะใครมีคำถามสอบอารมณ์ก็พิมพ์มาทิ้งไว้เลยนะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไว้ด้วยสอบอารมณ์ไปด้วยนะ อยากจะย้ำนะต้องย้ำ ปัญญานำศรัทธา นะ ไม่ใช่แบบหูตามืดบอดก็ยังลุยไปยังโอ้โหนะ พระดีพระอะไรต่างๆนะ
สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกุดร เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ตั้งอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เก้าสิบแปด ถนนรามอินทรา กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้ในการเผยแผ่ธรรมะ ตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยมีหลวงปู่เทพโลกุดร พระอุตรมหาเถระ เป็นอาจารย์ใหญ่ ได้มอบหมายให้ อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม เป็นผู้ถ่ายทอดและแนวทางปฏิบัติให้กับญาติธรรม ที่สนใจอยากฝึกฝนเรียนรู้ธรรมะ แนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถเข้าไปศึกษาและเรียนรู้ได้ที่ช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกุดร
ต้องพิจารณานะ คือเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ไม่ต้องขับรถเดินทางห้าร้อยกิโลสามร้อยกิโลเจ็ดร้อยกิโลเพื่อ ไปกราบแล้วก็เกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ กราบปฏิปทาท่านก็น้อมจิตไปก็ได้โอ้ พระรูปนี้ได้ทำตามพระพุทธเจ้าสอนอย่างเคร่งครัดดีจังเลยแล้วตัวเราทำไมต้องไปหาพระตัวเราก็หาพระพุทธเจ้าเลย นะฮะเพราะถ้าเราถ้าเราบอกเราศรัทธาท่านเนี่ยศรัทธาอะไร ถ้าศรัทธาปฏิปทาที่ท่านประพฤติตามธรรมวินัยอย่างดีเยี่ยมแล้วเรากราบท่านเนี่ย แล้วทำไมเราไม่ประพฤติตามธรรมวินัยซะเองเลยแล้วเราก็อ่านพระธรรมวินัยเลยแล้วก็น้อมจิตโอ้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ได้เลยอ่ะนะแต่คนส่วนใหญ่คือไง อยากไปกราบท่านเพื่อให้ได้อภินิหารอยากไปกราบท่านหรือไปศรัทธาท่านเพราะได้ยินอภินิหารได้ยินเรื่องเล่าอภินิหารอยากไปได้ของดีกลับบ้านอะไรเงี้ยเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ต้องใช้ปัญญานะใช้ปัญญาว่าจริงๆแล้วเราไปกราบพระเพื่ออะไร นะเราไปกราบพระเพื่ออะไรนะเออเรากราบในคุณงามความดีของท่านที่ประพฤติตามธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เรากราบเครื่องแบบพระพุทธเจ้าที่เป็นทางแห่งการตรัสรู้ หรือเราเดินทางไปเพราะได้ยินว่าโอ้พระเก่ง พระเกจิ พระมีของดีอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้มันจะผิดคำสอนพระพุทธเจ้านะ เออพวกเราลูกศิษย์อาจารย์กฤษณะเวลาไปคุยกับใครต้องคุยให้ถูกด้วยนะ อาจารย์จะได้ไม่เสียชื่อไปด้วยเออบางทีแบบโอ้โห ลูกศิษย์อาจารย์กฤษณะ ไปคุยกันโอ้ยต้องทำอะไรอภินิหารนู่นนี่นั่นเอออันนี้ก็ มันก็จะนอกทางนะเนี่ยอาจารย์เลยย้ำนะ ปัญญานำศรัทธานะครับปัญญานำศรัทธา กราบพระเราไปกราบเพราะอะไร เราบอกเราศรัทธาหลวงปู่นี้หลวงปู่นั้นหลวงปู่นี้หลวงปู่นั้นเยอะแยะหมดเลยศรัทธาอะไร ศรัทธาหลวงตาบัวศรัทธาท่านพุทธทาสศรัทธาอะไร เอาให้ชัดเจนในในคำตอบตัวเอง ถ้าศรัทธาในปฏิปทาท่านที่ยึดพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดศรัทธาในการถ่ายทอดคำสอนพระพุทธเจ้า นะไม่ได้ตั้งสาวกไม่ได้ตั้งสำนักเองศรัทธาที่ท่านถ่ายทอดคำสอนพระพุทธเจ้าเราไปกราบท่านแล้วน้อมเขาเรียกพุทธานุสติ นะระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ฉะนั้นอาจารย์จึงขยายความว่า ไม่ต้องเดินทางไปไหนเลย ถ้าเราศรัทธาได้ถูกต้อง เพราะเราศรัทธาที่ท่าน ได้ถ่ายทอดคำสอนพระพุทธเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า ฉะนั้นตัวเราก็ระลึกพุทธานุสติแล้วก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวันจบเลย advance กว่าด้วย นะไม่ต้องผ่านสาวกไม่ต้องผ่านสมมุติสงฆ์อะ ต่อตรงถึงพระพุทธเจ้านะเนี่ยท่านต้องมีปัญญานะยึดสติให้ดี พี่ดำบอกว่ากราบขอคำชี้แนะค่ะจากที่เคยปฏิบัติมาจนถึงวันนี้จากเหตุที่เกิดการปฏิบัติได้รับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดขึ้นจริงสามวันและสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นจริง พี่ดำและอีกหนึ่งเหตุผลขณะนั่งปฏิบัติ เห็นกายทิพย์ตัวเองนั่งอยู่ข้างหน้าค่ะขอคำชี้แนะด้วยค่ะอาจารย์โอ้สาธุสาธุสาธุนะ คือเวลาที่อันนี้มันก็เป็นบุญที่สะสมมานะอย่างเงี้ยพี่ดำอย่างนี้เขาเรียกว่า
หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับโดยที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วได้เกิดนิมิตขึ้นมาในเรื่องของข้อธรรมต่างๆธรรมะปฏิบัตินะครับผมได้ถ่ายทอดทุกอย่างนะครับลงไปในหนังสือนี้นะครับโดยหนังสือนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บทสวดมนต์มีมนต์คาถา มีธรรมะถามตอบนะครับ รวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิ ฝึกสติ ฝึกเดินจงกรมนะครับ ตรงนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติ สนใจในเรื่องของมนต์คาถาและการสวดมนต์ต่างๆนะครับ ขอรับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับ
ฝึกแบบฤทธิ์ นะอย่างที่อาจารย์บอกไป ลูกศิษย์อาจารย์กฤษณะ <laughs> ที่เรามาพบกันไม่เหตุไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันเป็นเหตุแห่งบุพกรรม ที่เคยสัญญากันที่เคยได้ร่วมกัน อุปถากกันมาก่อน นะ มันจึงกลับมาพบกันและกลับมาเรียนรู้ถ่ายทอดกันอีก บุญที่เคยสะสมมาแบบนี้บุญที่เคยถ่ายทอดและฝึกฝนกันแบบแบบนี้มันก็เกิดขึ้นนะ ในเรื่องการรู้ล่วงหน้า ก็เรียกว่าอนาคตังสญาณคือเป็นญาณรู้อนาคต นะรู้ล่วงหน้านะก็จะมีเหตุอย่างนี้ก็เป็นอนาคตังสญาณก็เป็นปฏิสัมภิทาญาณตัวหนึ่งนะ ปฏิสัมภิทาญาณโอ้โหมี เจ็ดสิบแปดสิบ แบบอย่างนี้นะเดี๋ยวต้องศึกษากันให้ละเอียดเดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆสอนไป นะเดี๋ยวค่อยสอนไปก็คือพื้นฐาน นะของพี่ดำเองก็มีพื้นฐานมาแล้ว มีพื้นฐานมาแล้วแล้วก็ทำ ก็ต้องกำหนดรู้นะครับ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็รู้หนอ พอเกิดขึ้นเกิดขึ้นจริงก็เออถ้ามันเป็นกุศลก็ ก็น้อมจิตไปทำในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกุศล ถ้ามันเป็นเหตุอกุศลก็น้อมจิตไปนะต่อไปก็ถ้าเรามีอนาคตังสญาณก็แก้ไข นะแก้ไขเหตุร้ายนะครับ ส่วนเห็นตัวเองไปนั่งอยู่ข้างหน้าขอคำชี้แนะก็เป็นเรื่องปกตินะ เห็นปุ๊บรู้รู้เสร็จตัดทิ้ง ตัดทิ้งนะ ในขั้นตอนนี้คือการตัดทิ้งนะครับ ผมกำลังอธิบายและสอนในการฝึกฌาน ฌานคือความ ว่าง นะปลายทางคือความว่าง ผลลัพธ์คือสมาธิยิ่ง มีสมาธิกับสิ่งล่อ ให้จิตมีกำลังแบบยิ่ง ไปเจอสิ่งอื่น รู้แล้วตัดทิ้ง เห็นไหมครับนะพี่ดำให้ทำอย่างนี้นะ รู้แล้วตัดทิ้ง นะในขั้นตอนนี้ ยังไม่ได้ฝึกยังไม่ได้เรียนการถอดอาทิสมานกาย ยังไม่ได้เรียนการ ไปไหนไปนู่นไปนี่ด้วยจิตนะ ก็บางคนเดี๋ยวจะฟุ้งนะ อาจารย์ย้ำเลยเดี๋ยวเราจะพบหลวงปู่กันคนละองค์ นะคือพอสมมุติเห็นกายตัวเองก็แค่รู้รู้เสร็จก็ เราล่อจิตอยู่ด้วยอะไรก็กลับไปรู้แค่ตรงนั้น ไม่ต้องไปสนใจอะไรเลย นะแต่ถ้าเราไปสนใจปุ๊บหุยกายทิพย์โอ้โหจิตไปแล้วโอ้กายทิพย์นู่นนี่นั่นไปนู่นไปนี่นะจิตฟุ้งคราวนี้มันก็หลุดออกจากสิ่งที่ล่อพอหลุดจากออกจากสิ่งที่ล่อสมาธิก็จะตกหนึ่งเวลทันที มันจะตกหนึ่งเวลเลยนะ พอมันตกหนึ่งเวลปั๊บคราวนี้ เราก็ยังไปคิดกายทิพย์อยู่อ่ะจิตก็อู้กายทิพย์กายทิพย์คราวนี้ ผีแถวบ้านมาเอ้าไอ้นี่กำลังฟุ้งแล้ว มาเลยแปลงร่างเป็นหลวงปู่มายืนอ้าวคุยกันโอ้ยดีจังเลยคุยกันเลยคราวนี้ นะคุยไปคุยมา หลวงปู่เข้าสิงเลยคราวนี้ นะกลายเป็นคนเข้าทรงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ